ครับผม
ตรงนั้นจ้องหนึ่งนะพอมาตรงนี้
ครับ
โอเค ตรงนั้น โอเคมาตรงนี้
ครับ
ตรงนี้นิดนึงนิดนึงตรงนี้นิดนึง
<laughs> แก่งเนาะ
แต่พอเยี่ยมมากกูดหลัก
เบิ่งหน้าตาสร้าง เป็นไงครับ
แล้วนานที
นานๆที
ครับ โอเคดีเหงื่อออกเยอะ
โอเคดี
ครับ
ดูสภาพคุณดูสภาพหน้าช่าง อันนี้น้ำหรือว่าเหงื่อคะ
เงียครับ
เหงื่อไหม
ครับเงียเงียเป็นเงีย
เมื่อยแต่ว่าก็ได้บุญเนาะ
ครับ
ภาษาไทยแล้วครับเฮีย
ก็ มีความสุขดีครับทำให้ลูกๆเด็กๆเขาได้มีที่พักอาศัย
เออ เออ
ต้องขอบคุณผู้มีอุปการะคุณด้วยนะครับ ที่มีความเมตตากรุณา ยืมคำอันยาวเขาบอกกัน
<laughs>
เมอริสันอะไรนะเนอร์เซอรี่
เนสลี่
ไมด็อก
น้านงเยา
นะน้อง เยา
Love me love my dog
น้องนงเยาวมริสันเพิ่นอันเป็นผู้
รักฉันต้องรักหมาของฉันด้วย
ใหญ่ใจดีผู้อยู่เบื้องหลังกัน
ก็ ทุกคนนั่นแหละครับ ทุกคนนั่นแหละเนาะที่มีความอุปการะคุณกับน้องๆหมาจรจัดนะหมาจรเนาะ
เฮ็ดบ้านให้หมา
วัดป่าสามัคคีหนองแก้วที่นี่นะครับ ต้องกราบขอบพระคุณด้วยนะครับทุกคนเด้อ
ไม่ได้เช็ดบ้านให้อังยา
อุปการะทั้งข้าวทั้งอาหารทั้งหมูเห็ดเป็ดไก่
<laughs>
ให้น้องๆได้อิ่มท้องกันนะครับ พวกเราก็เป็นสะพานบุญให้นะครับกราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แต่ตอนนี้นั่งรอเลยนะรอให้
นั่งรอให้ปูนมันหมาดสักหน่อยครับให้มันกามสักหน่อยค่อยจะปั้นให้มันดูดีกว่านี้
อ๋อ ดูหมู่บ้านนะคะหมู่บ้านบริสัน วิลเลจเนสเซอรี่พี่กายบอก
เฮ็ดมันให้หมา
เนสเซอรี่ ตอนนี้มาหมู่บ้านจะเงียบนิดนึงเพราะว่าน้องหมาที่ป่วยแล้วรับกินต้องกินยาพี่จุ๋มมาป้อนยาตอนนี้
ไม่ได้จบอนุบาลแล้ว
จบอนุบาลแล้วใช่ไหมไปเรียนมัธยมต่อ
เรียนชั้นประถมต่อ
เหลือน้องแดงเหลือน้องแดงตัวนี้ ยังต้องกินยาอยู่เพราะว่าเป็นฝีที่คอตอนนี้หมอให้กินยาอยู่เลยยังต้องอยู่
เฮ็ดบ้านให้หมาไปได้เช็ดให้อังยาไรไก่
ส่วนตัวนี้พี่แบ๊ก นี่เป็นหมาพิการโดนรถชนพิการขาหลังนะจ๊ะ
บ้านไปเอางุ้มไว้
ก็เลยต้องอยู่ทางถาวร หลังนี้พี่กายทำให้ พี่กายทำให้ เขามีบ้านส่วนตัว <laughs> ไปดูพี่กายมาดยัง
โอ้ยหนอนี่คือ
โอ้ยกิ้งกือเหรอลงปูนบ่
ไม่เป็นไรออกแล้ว
ตายไหมอะ
กิ้งกือ
รอมันหมาดก่อนใช่ไหมแล้วค่อย ขัดโอเค
เดี๋ยวให้เด็กๆมาเฝ้าก็ได้กินปลาย่างกินก๋วยเตี๋ยวก็ได้
เออ ป่ะ
โอ้ยตื่นเจ้าของ
เอื่อยก็ร้องเพลงน้องก็อ่านเอียงก็บ่รู้
ตื่นเจ้าของ
เมื่อยบ่
เบอร์ครับ
เมื่อยบ่มื้อนี้
เบอร์
บ่เมื่อยเนาะอิ่มบุญเนาะล่ะเนาะได้เฮ็ดบ้านให้หมาเนาะ
Yes sir
อิ่มอกอิ่มใจ
ใจ
เปียกบดยอดน้องข่อย
เมื่อยะผู้ชายบ้านนี่หมาบ่ได้
เอากระเทปูนไปอันผสมปูน
ไปขุดลอก คอกบึง บ่ได้ไปขุดหนองลอกบึง
ให้อีหลาได้บุญหลายๆเด้อ ชาตินี้ผู้งามแล้วชาติหน้าผู้งามกว่านี้อีกเด้อ
บ่ เกิด ชาติหน้าให้ได้เกิดอีกเกิดมาเป็นคนผู้ดีตางามเงินให้เงินทองไหลมาเทมา
เออ
ที่มีอยู่แล้วขอให้มียิ่งขึ้นไป ให้สุขภาพแข็งแรง
เออ เออ
ไม่พ่อนไปพ่อนจะขวางมือพ่อน
เออพ่อเจ้าของ
เงินทองไหลมาเทมาที่มีอยู่แล้วขอให้มียิ่งยิ่งขึ้นไปสาธุ
สาธุ